ดูภาพต่อไปนะครับแล้วคิดก่อนนะฮะแล้วค่อยบอกผมว่าจะไปต่อไม่รู้จบหรือจะหยุดเพียงแค่
ค่ะ
สองพัน บาท ขอภาพครับ ดูทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะเข้าทางคุณทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เอาละฮะมอริสเค ผมไม่รู้คำถามคืออะไรนะฮะแต่คุณต้องตัดสินใจว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก่อนนะครับ จับเวลา เล่นนะครับ
เล่นค่ะ
รู้จักมอริสเคใช่ไหม
ทราบค่ะ
ทราบเคยสัมภาษณ์เขาไหม
เคยเป็นแดนเซอร์ เคยเจอค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สัมภาษณ์เป็นชิ้นเป็นอัน
เคยเจอ อ๋อธรรมดาคุณเป็นนักข่าวสายบันเทิงนี่คือออกกองหรืออยู่ในกองบรรณาธิการหรือไง
ใช่ค่ะ ออกกองค่ะ
ออกกองเลย
ใช่ค่ะ
ไปสัมภาษณ์เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคก็น่าจะเข้าทางคุณนะฮะอ่ะมาดูนะครับว่าข้อนี้นะฮะคุณจะได้เป็น สี่พัน บาทหรือเปล่า หรือจะกลับบ้านตัวเปล่านะครับ คำถามถามว่า ข้อใด คือชื่อจริงของมอริสเค หนึ่ง วัลลภมณีคุ้ม สอง พรชัย กฤษฎี สาม พนมชัยสมัครพันธ์ สี่ โรเบิร์ตเซสมิเดส ถ้าพร้อมแล้วนะครับ แปดวินาทีนี้เป็นของคุณครับ จับเวลา ตอบนะครับ
ตอบค่ะ
ตอบว่า
ข้อสามพนมชัยสมัครพันธ์ค่ะ
พนมชัย ทำไมถึงตอบข้อนี้ฮะ
ใช้เซนส์ค่ะ <laughs> ใช้เซนส์ค่ะ
ใช้อะไรนะ ใช้เซนส์ทำไมฮะวันลบมณีคุ้มไม่ใช่เหรอฮะ
ดู ไม่คุ้นนะคะ ดูใช่
ไม่คุ้น ไม่คุ้นนะฮะ
ค่ะ
พรชัยกฤษฎี
ดูไทยไปค่ะ
ดูไทยไปไม่น่าจะใช่
ค่ะ
อ้าวแล้วโรเบิร์ตนะฮะโรเบิร์ตเซสมิเดสเนี่ยฮะ
เขาว่าเมอริสเคแล้วไงคะ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับโรเบิร์ต
คุณก็เลยเลือกเป็นพนมชัยสมัครพันธ์
ใช่
มั่นใจเหรอฮะ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ถ้าให้เลือกตอบอีกข้อหนึ่งจะตอบว่า
ตอบอันนี้แหละค่ะ เชื่อใน ทักษะอันแรกของเรา
ถ้าให้เลือกตอบอีกคุณก็จะตอบข้อนี้
ค่ะ
อ้าวมาดูครับว่าความมั่นใจของคุณจะทำให้คุณได้ สี่พัน บาทและไปต่อไม่รู้จบกับผมหรือเปล่านะครับแต่ถ้าคุณผิดกลับบ้านตัวเปล่านะครับ และคำตอบนี้ของคุณ คำตอบนี้ของคุณ ถูกครับ นี่คือคุณเดาหรือว่าอะไรฮะ
เดา <laughs> ค่ะ
คุณเดาเอา ผมมาใจตุ้มๆตอบไปด้วยเลยนะ
<laughs>
จริงๆนี่ผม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 ตื่นเต้นไปด้วยจริงๆกับข้อนี้นะฮะ
ค่ะ
มอริสเคเนี่ยนะฮะเป็นนักแสดงนายแบบนะครับแล้วก็เป็นพิธีกรลูกครึ่งอเมริกันนะฮะเข้าสู่วงการจากการประกวดโดมอนแมนนะครับเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงนะฮะชื่อเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไป นะฮะอย่างเช่น ชื่อพรชัยกฤษฎี คุณบอกไทยไปคุณรู้ไหมเป็นชื่อของใคร
ชื่อใครคะ
ม้าอ่อนนภา
โอ้โห อ๋ออ๋อกฤษฎี
อ่านะฮะส่วนวันลบมณีคุ้มคุณทราบไหมครับว่าเป็นชื่อของใคร
ไม่ทราบเลยค่ะ
มัมลาโคนิก
อ๋อ
มีคนเดียวที่เป็นชายไทยแท้ๆในนี้เลยนะฮะก็คือชื่อของคุณโรเบิร์ตเซสดิมิเดสเนี่ยนะฮะก็คือคุณทูลหิรัญยศักดิ์
อ๋อ
แต่คุณมอริสเคแน่นอนครับชื่อพนมชัยสมัครพันธ์นะครับรับไปแล้วนะครับ สี่พัน บาทครับ เอาละครับภาพต่อไปที่เราจะให้คุณดูนะฮะไม่รู้จะเข้าทางคุณอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้คุณมี สี่พัน บาทแล้ว
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์ที่จะเอากลับบ้านได้เลยนะครับหรือจะไปต่อไม่รู้จบถ้าข้อนี้คุณเลือกที่จะเล่นคุณมีโอกาสเพิ่มเป็น แปดพัน บาท ถ้าพร้อมแล้วมาดูภาพต่อไปของคุณแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ขอภาพครับ
เอาละครับ เจอภาพสัตว์ทั้งสี่ชนิดเข้าไป เขาจะตัดสินใจยังไง ต้องติดตามต่อในสัปดาห์หน้า ห้ามพลาดนะครับ